นะนะครับ ในสงคราม ปากท้องผมก็ต้องตั้งคันเบ็ดอย่างนี้ครับ เรียงไว้คล้ายๆปืนใหญ่เลยผมก็หมอบ หมอบอยู่ใต้ท้องรถนะครับ เพราะว่าหลบฝนแล้วก็มานอนลุ้นว่าเบ็ดคันไหนจะทำงานตั้ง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 เพื่อดึงปลามาให้ปากท้องเรา <laughs> จินตนาการไปครับอย่างน้อยก็ฝากถึงทหารนะครับที่อยู่ชายแดนที่รบกับเขมรนะครับ นั้นรบเพื่อชาติส่วนผมก็มาสู้รบนะครับในการปักปลาตากฝนนะครับ เพื่อปากท้องในวันที่ว่างนะครับว่างก็มาฝึกนะครับมาหัดตกปลา ก็ ถ้ามีโชคนะครับ ถ้าเกิดถูกหวยผมก็จะซื้อปลานะครับเอามาลงหรือมีโชคได้ได้งานได้งานหน้าขึ้นงานก่อสร้างใหม่ก็เอาซื้อปลามาปล่อยแทนในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนนี้เดือนหน้าช่วงปลาวางไข่แต่ตอนนี้ก็ขอหน่อยนะครับเพื่อปากท้องแต่เชื่อเลยเลย ไม่ได้นะครับเนี่ยมาตกอยู่นี่ไม่ได้สักทีครับไม่ได้เลย วันนี้ก็เขาข่าวว่าไม่ได้เหมือนกัน แต่โอเคครับเดี๋ยวนอนจ้องคันเบ็ดต่อ ครับส่งกำลังใจถึงทหารชายแดนครับ